กับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากเรียนจบแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเราจะเริ่มต้นได้ยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับถ้าเกิดพี่ๆทุกคนมีพอร์ตแล้วนะฮะโค้ชก็จะพาเข้ากลุ่ม วี พี นะครับหรือเป็นกลุ่มนำเทรดนะเรียกว่ากลุ่ม Signal นั่นแหละนะครับอันนี้จะเป็นกลุ่ม Signal ในอ่าของทางทีมโค้ชเราในกลุ่มนะตอนนี้นะครับ Signal ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาของ Signal ที่โค้ชเนี่ยจะส่งลงกลุ่มให้เราในทุกๆวันนะครับนะกดเข้ามาดูได้เลยใน Signal โค้ชก็จะบอกนะครับว่าณตอนนี้นะครับผมโค้ชพาเข้าออเดอร์คู่ไหนนะฮะคู่เงินอะไรนะครับแล้วก็จะบอกนะครับว่าเข้าเป็นฝั่ง buy ฝั่ง sell นะครับเพื่อเราจะได้เข้าตามทันนะแล้วก็จะมีเลข ที พี เอส แอล Stop Loss Take Profit ตรงนี้นะครับก็จะมีบอกชัดเจนเราสามารถเข้าดูได้เลยนะครับแล้วเวลาที่เราจะเทรดตามโค้ชนะครับต้องทำยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับอันนี้จะเป็นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะผมผมมาให้พี่ๆดูคร่าวๆนะครับว่าตอนนี้ในกลุ่มเราเนี่ยส่งสัญญาณกันทุกวันจริงๆแล้ววันหนึ่งทีแบบ ยี่สิบสามสิบ คู่เลยนะครับคู่ไหนปิดกำไรแล้วโค้ชก็จะแจ้ง ที พี นะฮะอ่า จี เอ ที พี คือคู่เงินนะฮะ Gold ที พี ก็คือทองนะครับเนี่ยโค้ชจะมีแจ้งแบบนี้ตลอดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่นี้แล้วกันนะครับ อี ยู อาร์ เจ พี วาย เดี๋ยวผมจะพาเข้านะครับคู่ อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับเวลาจะเข้าออเดอร์ตามโค้ชต้องทำยังไงบ้างนะครับอันดับแรกพอเราเจอ Signal แล้วเปิดมาในกลุ่ม วี พี เจอ Signal แล้วให้เราไปที่แอปเทรดเลยนะครับแอป เอ็กซ์ โอ เอช นะถ้าเกิดใครยังไม่มีคู่เงินคู่เงินนั้นที่โค้ชจะพาเทรดให้เราเข้าไปหาในช่องด้านบนก่อนนะครับบนซ้ายมือนะมีตัวเลขบวกกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับพิมพ์ไปได้เลยนะครับนะสกุลเงินที่โค้ชจะพาเราเทรดนะ อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับอ่าถ้าเกิดใครยังไม่มีมันจะเป็นแบบนี้ให้เรากดติ๊กถูกนะฮะแล้วก็กดย้อนกลับนะครับคู่เงินนั้นก็จะมาอยู่ด้านหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วกดเข้าไปเลยเพื่อเข้าออเดอร์นะครับหน้าตาหน้าเข้าออเดอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราจะเข้าออเดอร์เราก็ดูครับว่าโค้ชเนี่ยพาเข้าออเดอร์ฝั่งไหนอ่ะถ้าเขาพาเข้าฝั่ง buy เราพาเข้าเราเข้า buy เลยครับเราแค่เข้าออเดอร์ตามในฝั่งนั้นก่อนนะครับนะโค้ชพาเข้า buy เรากด buy นะครับอ่ากดคำว่าใช่อีกรอบนึงนะครับเรียบร้อยแล้วถ้าขึ้นแถบสีเขียวด้านบนนะฮะก็คือเข้าออเดอร์เรียบร้อยนะครับให้เราย้อนกลับไปนะครับแล้วไปที่หน้านี้ครับหน้าคำว่าผลงานนี้เราจะเจอออเดอร์ที่กำลังเปิดอยู่นะฮะอันนี้คือออเดอร์ที่กำลังเปิดอยู่นะครับอ่ะกดเข้ามาเลยจะเห็นทันทีเลยนะครับอ่ะอันนี้ผมเข้าออเดอร์ปุ๊บเป็นกำไรเลยเพราะว่าผมเข้าปั๊บกราฟมันสวิงดีดขึ้นมาเลยแต่บางคนเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นกำไรอาจจะยังติดลบอยู่ไม่ต้องตกใจนะมันแค่ติดค่า spread นิดเดียวแต่รอแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็จะเป็นกำไรให้ถ้าเกิดกราฟมันวิ่งไปถูกทางนะครับนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเข้ามาแล้วให้เรามาตั้ง ที พี เอส แอล หรือว่า Take Profit กับ Stop Loss ตามที่หลังได้นะครับกดเปิดไปได้เลยนะพอเรากดเปิดนะครับเราก็สามารถตั้งตัวเลขตามโค้ดได้โค้ดตั้ง Stop Loss หนึ่งหก หนึ่งสี่หกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าผมก็จะตั้งตาม stop loss หนึ่งสี่หกจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ take profit ล่ะ หนึ่งสี่เจ็ดจุดสองศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า หนึ่งสี่เจ็ดจุดสองศูนย์ศูนย์ นะครับ take profit คือตัวปิดกำไรอัตโนมัติ stop loss คือตัวปิดขาดทุนอัตโนมัตินะครับ ตั้งตามเลยเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งดูกราฟหรือเฝ้ากราฟตลอดนะครับ พอมันถึงจุดนั้นมันก็จะปิดปิดออเดอร์นั้นให้เราเลยทันทีนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างกดคำว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ กดคำว่าใช่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ออเดอร์เราตั้งเลข ที พี เอส แอล นะครับ ตรงกับโค้ดไหมอ่า เราเช็คอีกรอบนึง โอเค ตรงกันนะครับ แล้วเราก็รอปิดกำไรครับ รอปิดกำไร อ่ะ ตอนนี้เป็นกำไรแล้ว งั้นเดี๋ยวผมพาปิดให้ดูเลยละกันนะครับ กดเวลาจะปิดกำไรกดเข้ามาที่ออเดอร์หนึ่งทีนะครับ กดเข้ามาที่ออเดอร์หนึ่งที เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงคำว่าปิดตำแหน่งนะฮะ ตรงคำว่าปิดตำแหน่ง กดคำว่าปิดตำแหน่งนะครับ แล้วเรากดอีกรอบหนึ่งนะครับนะ กดอีกรอบหนึ่งมันจะขึ้นมาหน้านี้ และตรงนี้ครับ ตรงด้านขวามือเล็กๆ ตรงนี้เห็นไหมฮะ เขาจะมีบอกผลกำไรของเราอยู่นะ ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดลบอยู่แสดงว่ามันยังขาดทุนอยู่ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีติดลบเนี่ยแสดงว่ามันเป็นกำไรแล้วนะครับ ก็กดคำว่าใช่นะครับ กดคำว่าใช่เพื่อปิดเป็นกำไรได้เลยนะครับ ถ้าเรากดคำว่าใช่มันก็จะปิดออเดอร์นั้นให้เลยทันที อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวผมปิดไปเลยละกันนะครับ เพื่อให้พี่ๆดูนะเรียบร้อยนะครับ ผมปิดแล้ว พอเวลาปิดปั๊บเนี่ยหน้าหน้าออเดอร์ตรงนี้จะหายไป แล้วก็จะไปอยู่ที่หน้าตรงนี้แทนนะครับคำว่าปิดออเดอร์นะฮะ เมื่อกี้ผมปิดไปขาดทุนนิดนึงไม่เป็นไร ถือว่าทำให้พี่ๆดูนะครับนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะ เราก็มาเช็คดูประวัติย้อนหลังได้คร่าวๆ ประมาณนี้เลย อันนี้คือวิธีการเข้าเทรดตามโค้ดง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูในกลุ่มนะฮะ กลุ่มนำเทรดก็จะเป็นประมาณนี้หน้าตาแบบนี้นะครับผม โค้ชจะส่งสัญญาณแบบนี้ทุกวันนะครับ พี่ๆก็สามารถมาเข้าอยู่ในกลุ่มนี้ได้แค่เปิดพอร์ตนะครับนะก็จะเข้ากลุ่มนี้ได้เลย แล้วก็จะมีอีกกลุ่มที่เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับ กลุ่มพูดคุยเนี่ยจะมีพี่ๆในกลุ่มเนี่ยคอยมาแชร์แลกเปลี่ยนความรู้กันมาพูดคุยกันกับพี่ๆทุกคนนะ เราสามารถพิมพ์คุยกันได้นะครับ อย่างอิสระเลย กลุ่มนี้คือเปิดให้พี่ๆทุกคนพิมพ์ปรึกษาพิมพ์พูดคุยกันได้เลย ส่วนใหญ่พี่ๆก็จะมาคุยอัปเดตแนวทางอัปเดตกราฟบ้าง แล้วก็โชว์ผลกำไรต่างๆกันในกลุ่มนี้นะครับนะ หรือว่ามาแชร์ข่าวมาแชร์ความรู้อะไรต่างๆ ก็จะมาพิมพ์ลงในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็จะสามารถพูดคุยได้ แล้วก็จะมีเป็นกลุ่ม Signal เมื่อกี้นะครับผมที่ว่าเป็นกลุ่มที่โค้ชจะส่ง Signal ให้อย่างเดียวนะจะพูดคุยไม่ได้นะครับ ก็จะมีก็กลุ่ม วี พี หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวกำไรนิดนึง อันนี้ผมแคปมาให้ดูจากพี่ๆในกลุ่มพูดคุยนะ ที่เขามาโชว์กำไรกันนะครับ เห็นไหมฮะว่าแต่ละคนเนี่ยมาเข้าเทรดด้วยกันในกลุ่มนะฮะ เข้าเทรดกับโค้ชนะครับทำกำไรกันได้เยอะมากเลยนะครับนะผลกำไรสรุปรวมอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ พี่ๆพยายามมองตามให้ทันนะ ผมจะค่อยๆเลื่อนไปนะครับ เห็นไหมฮะว่าแต่ละคนเข้ามาเทรดกันกำไร ห้าสิบ เหรียญบ้างร้อยกว่าเหรียญบ้างนะครับนะแปดสิบ กว่าเหรียญเนี่ยบางคน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญอย่างเงี้ยครับบางคนที่เขาแบบว่าได้กำไรเยอะๆคือทุนในพอร์ตเขาเยอะนะอย่างพี่คนนี้ทุนในพอร์ตหมื่นกว่าเหรียญกำไรก็เป็นพันเหรียญนะครับเทรดกันแค่วันเดียวนะอันนี้คือกำไรต่อวันที่ที่พี่ๆในกลุ่มได้แล้วมาแชร์ให้ดูกันนะครับเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยกำไรเก้าร้อยกว่าทุนในพอร์ตก็ค่อนข้างเยอะนะครับนะก็ต้องบอกงี้ครับว่าทุนในพอร์ตเท่าไหร่กำไรเราก็มากตามเพราะว่ายิ่งขนาดทุนมากนะครับกำไรเราก็ได้มากนะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นอ่าจะเป็นรีวิวในส่วนของของการถอนเงินนะครับเพราะว่าพี่ๆเนี่ยเทรดกันแล้วได้กำไรแล้วก็ถอนเงินกันให้ดูด้วยเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะบางคนถอนเงินเป็นหลักหมื่นนะครับเห็นไหมสองหมื่น สามหมื่นบ้างนะครับบางคนถอนเป็นหลักแสนก็มีนะเนี่ยมาโชว์กันนะครับหรือว่าเอามาให้โค้ชดูกันนะฮะว่าแบบเออวันนี้พี่ถอนเงินได้เท่านี้เท่านี้นะครับบอกเลยว่าน่ารักมากนะพี่ๆแต่ละคนเทรดกันก็ถอนเงินกันเอาไปใช้กันได้นะครับบางคนถอนเป็นหลักพันนะเพราะว่าบางคนเนี่ยพอร์ตไม่ได้เยอะทุนไม่ได้เยอะแต่ถอนเป็นหลักพันก็โอเคแล้วก็ถือว่าดีใจแล้วนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยคือในกลุ่มเราอะเราไม่ได้ต้องการอะไรเลยขอแค่ให้พี่ๆอะเทรดกันได้นะครับได้เงินถอนกำไรกันได้โค้ชก็ดีใจแล้วนะครับนะบางคนเนี่ยถอน หกหมื่น เจ็ดหมื่น นะครับอย่างพี่คนนี้โอ้ถอน ห้าแสน นะครับถอน ห้าแสนหก นะใช้เวลาเงินเข้าบัญชีประมาณหนึ่งชั่วโมงโหเร็วมากนะครับจะบอกว่าโบรกเกอร์ที่ในกลุ่มเราเทรดอยู่เนี่ยถอนเงินกันเร็วมากนะครับต่อให้เป็นหลักหมื่นหลักแสนนี่ก็แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับอ่าถอนกันแสนสามนะครับนี่คนนี้ถอนอีกสี่แสนนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับอย่างพี่คนนี้เทรดเทรดอ่าหนึ่งเดือนนะครับถอนเงินไปปิดงวดรถได้ สองแสนสอง ก็สุดยอดเลยนะครับนะก็จะมีรีวิวการถอนเงินให้ดูเยอะแยะมากมายในกลุ่มนะฮะนำเทรดปิดกำไรกันเยอะมากนะครับเนี่ยปิดกำไรแล้วโค้ชก็จะแจ้ง ที พี นะครับคู่นั้นก็คือปิดกำไรแล้วนะครับนะแล้วก็โชว์กำไรกันทุกวันแน่นอนนะฮะในกลุ่มนี้โชว์กันตลอดเลยถอนเงินทุกสัปดาห์ทุกวันนี้ถอนกันรายวันแล้วนะครับวิเคราะห์ข่าวด้วยนะครับต้องบอกก่อนนะว่าในกลุ่มเราก็จะมีการวิเคราะห์ข่าวคอยส่งให้ดูทุกวันนะครับว่าวันนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงข่าวไหนที่มาจะมีผลกระทบต่อกราฟบ้างนะครับโค้ชก็จะมาอัปเดตมาวิเคราะห์ให้ในกลุ่มตลอดแล้วก็มีคลาสเรียนให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยู่ในกลุ่ม วี พี ไม่ต้องกังวลเลยอยากเทรดเป็นนะฮะเรามีคลาสสอนให้ตั้งแต่แบบพื้นฐานยันเทคนิคเลยวิเคราะห์กราฟแล้วก็มีทั้งคลาสที่แบบว่าโค้ชมาพาเทรดนะครับหรือว่าคลาสเทรดสดในกับโค้ชนี่แหละนะครับผ่านซูมเลยทำกำไรพร้อมไปพร้อมกับโค้ชเลยอยู่ในกลุ่ม วี พี ก็เข้าเรียนได้ทุกคลาสเลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนะส่วนใครที่มีคำถามสงสัยตรงไหนก็ติดต่อกับทางโค้ชส่วนตัวนะครับนะตามชื่อ ไลน์ นี้ได้เลยอันนี้ก็จะเป็นโค้ชที่พี่ๆเนี่ยรู้จักหรือว่าแนะนำพี่ๆมานะครับพี่ๆก็สามารถติดต่อเพื่อขอรายละเอียดการเปิดพอร์ตได้เลยใครอยากเข้ากลุ่ม วี พี นะครับขอรายละเอียดการเปิดพอร์ตจากโค้ชแล้วให้โค้ชพาเปิดพอร์ตนะครับแล้วก็พาเข้ากลุ่มได้เลยครับผม